สวัสดีนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ กลับมาพบกับมาดามอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของเทอร์คอยซ์ซึ่งบอกได้เลยว่าเทอร์คอยซ์เนี่ยเป็นหินชนิดแรกที่มาดามรู้จักตั้งแต่เด็กๆ ว่าเคยใฝ่ฝันนะว่าอยากได้หินเทอร์คอยซ์สวยดีนะสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย ที่จำได้ดีเลยคือมีอยู่ครั้งหนึ่งข้ามถนน แล้ว มีหินสีฟ้าเนี่ยค่ะตกมาต่อหน้าต่อตา <laughs> แล้วดิฉันก็หยิบมา ยังไม่พอนะคะ ไม่ได้คิดถึงอะไรเลย ไม่ได้มีสติ เฮ้ย นี่หินเทอร์คอยซ์เขาบอกว่าเราจะดูได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นหินน่ะ จะต้องลองกัดดู เอาเข้าปาก ตอนนั้นถามว่าอายุเท่าไหร่20แล้วนะ 20 กลางๆด้วยไม่ใช่20 ต้นๆ <laughs> เอาเข้าปากเสร็จแล้วก็ นี่กู ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยแบบว่าเอาเข้าปากหน้าตาเฉยไม่กลัวอะไรเลยอะไรอย่างนี้ หินนั้นก็น่าจะยังอยู่นะคะ แต่ว่า จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ที่ไหน แต่ว่า ก็อันนั้นคือเทอร์คอยซ์เม็ดแรกที่ได้มาในชีวิต สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ ทักทายมาดามได้นะคะ <laughs> วันนี้สวัสดีนะคะ คุณพี่เศรษฐีธนพร โอ้ดิฉันน่ะคิดถึงคุณอยู่คุณพี่ค่ะดิฉันจะมีรายการใหม่ช่วงเดือนหน้านะคะ ดิฉันขอติดต่อคุณพี่ไว้ว่ามาขอออกรายการของน้องช่วงเช้าๆเดี๋ยวจะติดต่อคุณพี่ไปนะคะ ว่าคุณพี่จะว่างช่วงไหนอะไรยังไง ถ้ายังไงโอเคแล้วคุณพี่ก็เขียนกลับมาว่าโอเคนะคะหนู <laughs> มาออกรายการร่วมกัน เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะให้คุณพี่ธนพรมาพูดเรื่องอะไรดีนะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอติดต่อคุณพี่ไว้ก่อนเลยเนาะ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักเทอร์คอยซ์ตัวอย่างรูปที่มาดามให้ไปคือหินเทอร์คอยซ์ก้อนดิบก้อนธรรมชาติเลยนะคะ เขาจะหน้าตาเป็นแบบนั้นเลย เทอร์คอยซ์เนี่ยจะช่วยเราเรื่องสงบจิตสงบใจรักษาอาการตื่นตระหนกนะคะ อย่างเช่นเดิมทีเนี่ยเขาบอกว่าแหล่งเทอร์คอยซ์ที่สำคัญมากอ่ะจะอยู่ที่เปอร์เซีย มีการส่งเทอร์คอยซ์ไปที่ตุรกีผ่านเข้าไปทางยุโรป คนจึงรู้จักเทอร์คอยซ์มากขึ้นว่ามาจากตุรกีมากกว่า และหินชนิดนี้เรียก ว่าเทอร์กิส สวัสดีนะคะคุณพี่นก คุณพี่นกก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่น้องจะติดต่อไปว่ามาออกในรายการของน้องในช่วงของเดือนหน้านะคะมาดามคิดออกแล้วว่าจะชื่อรายการว่าอะไร ชื่อรายการว่ามาดามพบเพื่อน <laughs> <laughs> มาดามและเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ มาดามและเพื่อนมาดามอารมณ์ประมาณนี้ เพราะว่าทุกคนอ่ะมาดามรู้สึกว่ามีของดีอยู่ในตัวแต่ละอย่างแล้วแบบเราอยากจะส่งผ่านไปถึงทุกๆคนไปส่งเพื่อนถึงทุกๆคนว่าเฮ้ยวันนี้พี่นกมาสอนช่วยเรื่องนวดมือตัวเองสำหรับคนที่ทำงานด้วยมือแล้วมันจะเกร็งหรืออะไรยังไงแบบนี้นะคะหรือว่าคุณพี่เศรษฐีธนาพรก็อาจจะมาโชว์ชีวิตว่าเฮ้ย คนที่อยากจะเป็นมาดามอยากจะไป มีสามีฝรั่งแล้วชีวิตอะมันไม่ได้แบบปรูด้วยกลีบกุหลาบตลอดไปอะไรประมาณนี้อาจจะให้คุณพี่มาช่วยในเรื่องนั้นหรือว่าสวัสดีนะคะแม่ใหญ่เรียน ของแม่ใหญ่เรียนนี้อาจจะมาช่วยในเรื่องของการบุกเบิกธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะ น้องว่ามันน่าจะมีคนมาสนใจเนาะเราทำแบบนี้สักหลายๆ episode แล้วก็นัดเวลากันเอา จะได้ไม่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ของพี่นกวันนี้ของพี่เศรษฐีธนพรวันนี้ของแม่ใหญ่เรียนจะได้ช่วยออกมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้สิ่งต่างๆให้ประสบการณ์ของเราอะค่ะ กับเพื่อนๆของเรานะคะมีนะจากชิลีจะร่วมด้วยจ้าเป็นเจ้าของฟาร์มวัวชีวิตน่าติดตามมากๆเลิศที่สุดเลยค่ะคุณพี่แบบนี้เลยจะได้บอกว่าเฮ้ยมนุษย์มงคลหรือว่า หนูว่าทุกๆคนก็เป็นมนุษย์มงคล ในเวของตัวเองในเส้นทางของตัวเองค่ะจะบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นมงคลมากกว่าฉันไม่เป็น คือหนูว่าไม่ใช่อ่ะหนูรู้สึกว่าเราทุกคนอ่ะมีความเป็นมงคลในชีวิตอ่ะร่วมกันดังนั้นอ่ะแต่ละคนแต่ละท่านอ่ะมีวิธีปฏิบัติตัววิธีปฏิบัติตามของตัวเองเนี่ยเอามายังไงแล้วมาส่ง เรื่องดีๆให้ผู้คนกันดีกว่านะฮะ คุณพี่ธนครบอกว่ายินดียินดีโอ้ยเลิศค่ะคุณพี่ เดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะนัดกันเดี๋ยววันนี้มาดามขอส่งพลังของเทอร์คอยพลังของการสงบจิตสงบใจไปถึงทุกๆคนด้วยนะคะเทอร์คอยเนี่ยมีความสวยงามเป็นสีฟ้าสีฟ้าอมเขียวหรือสีฟ้าไข่นกกระเวกสีสะดุดตามีเนื้อสมานกันแน่นมีความแวววาวมีความวาวเหมือนกับขี้ผึ้งคือเขาจะไม่ใสแบบ ในพวกที่เป็นคอสตระกูลคอสแต่อันนี้เขาจะเป็นหินแบบเหนียวๆเลยนะคะแต่ว่าเป็นหินแต่มีสีสันประมาณนั้นมีความแข็งระดับ6ก็ค่อนข้างที่จะแข็งมากนะคะ คนโบราณเชื่อว่าหินชนิดนี้เป็นสีฟ้าสามารถที่จะเชื่อมโยงแผ่นดิน กับสวรรค์ได้ถือเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ใช้เป็นเครื่องสูงของกษัตริย์และใช้ประกอบพิธีกรรมสำคัญในอียิปต์เปอร์เซียและแอซเท็ก พระทิเบตก็บูชาเทอร์คอยซ์ พอพูดถึงคำว่าทิเบต คนทิเบตเขายังใส่เทอร์คอยซ์เม็ดใหญ่ๆ เพื่อช่วย ไล่ภูตผีปีศาจอยู่นะคะ เขาเชื่อว่าหินชนิดนี้สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองเขาได้อยู่นะคะ ส่วนอินเดียแดงก็เชื่อว่าเทอร์คอยซ์สามารถคุ้มครองทั้งกายและใจถือว่าเป็นหินนำโชคเลยทีเดียวนะคะ อินเดียแดงใช้เทอร์คอยซ์ในการบำบัดโรคหลายชนิด เพราะเชื่อว่ามีพลังในการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งที่ชั่วร้ายด้วย วิธีสังเกตนะคะว่าคือพูดง่ายๆว่าเทอร์คอยซ์สมัยนี้ค่อนข้างที่จะหายาก คือถ้าหาได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะราคาแพง เพราะว่าเขาเป็นสายแร่เล็กๆใน ภูเขาไฟเก่า อย่างเช่น อย่างในทิเบตก็จะมีหลุมภูเขาไฟเก่า แล้วก็ใน อินเดียแดงเขาก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าจะต้องแยกให้ออกระหว่างคริสโซโคลาซึ่งมันหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่ามีความอ่อนกว่า ถ้าคุณได้เทอร์คอยซ์มาแล้วอยากจะพิสูจน์ว่า เฮ้ย มันแข็งจริงหรือเปล่า มันเป็นเทอร์คอยซ์ไหม ก็ลองเอามาทุบๆดู ถ้าเกิดว่ามันแตกมันก็ไม่ใช่ <laughs> มันก็ไม่ใช่เทอร์คอยซ์นะคะ มันก็จะเป็นคริสโซโคลา เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันแต่มีความอ่อนนะฮะ เท่านั้นเอง โอเค เทอร์คอยซ์เนี่ยเขาเชื่อว่ามีพลังในการบำบัดทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเย็นลงใช้ลดไข้ ลดอาการอักเสบทำให้จิตใจสงบทำให้เกิดเชาวน์ปัญญาดี ระงับอาการฟุ้งซ่านตื่นเต้น กระทั่งใช้ได้เกี่ยวกับลมชักนะคะ นอกจากนี้ยังใช้ได้กับทางเดินลมหายใจ เช่นเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบ หรือว่าอาการหอบหืด หรือจะเพิ่มน้ำนมในสตรีที่มีให้นมบุตรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สวัสดีนะจ๊ะน้องชนะสวัสดีค่ะ ดีนะที่มาทัน วันนี้เธอตื่นสายอีกแล้วเหรอเธอ โธ่เดี๋ยวนี้ฉันตื่นตีสี่เนี่ย ตีสี่ครึ่ง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมฉันตื่นเช้าขนาดนั้น กลับมาที่เทอร์คอยซ์ของเรานะคะ คือเทอร์คอยซ์เนี่ยเขามีสีฟ้า ดังนั้นเขาจะอยู่ในจักระคอจักระตรงกึ่งกลาง คือคุณเห็นหลุมๆไหมคะ ตรงคอนั่นนะคะ เขาอยู่ตรงจุดนั้น แล้วเขาจะระงับ อาการเกี่ยวกับพวกทางเดินหายใจได้ดี หลอดลมอักเสบอะไรประมาณนี้เขาจะช่วยได้ แล้วก็ลามลงมาถึงให้นมบุตรได้ อันนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับจักระเนาะ แล้วต่อมานะคะ เขาบอกว่าวิธีใช้เนี่ย คนอียิปต์อ่ะจะใช้เป็นเครื่องประดับมงคลสวมศีรษะ หรือว่าเป็นสร้อยเป็นจี้ ในหลุมศพของตูตันคาเมน ถามว่ามี จิวเวลรี่หลายๆอย่าง แต่ในนั้นนะคะก็มีเทอร์คอยซ์อยู่ด้วย ซึ่งบ่งบอกเลยว่าคนเมื่อ 4,000 ปีเขารู้จักหินชนิดนี้กันมาแล้วนะคะ คนเอเชียนิยมนำเทอร์คอยซ์มาวางบนตำแหน่งจักราที่ 3 ก็คือเหนือสะดือใช้บำบัดโรคได้ ก็อย่างเช่นคน ทิเบตเนาะเขาก็ใช้อันนี้กันใช้หินนี้กันนะคะ และยังใช้อยู่มาจนถึงปัจจุบัน เทอร์คอยซ์สามารถที่จะบำบัดอาการอะไรก็ได้ตามนั้นตามความต้องการใช้ในการตื่นรักษาอาการตื่นเต้น ความสงบที่ทำให้จิตใจจะสวมเป็นสร้อยคอหรือว่าที่คาดศีรษะหรือว่าพกพา เทอร์คอยซ์ก็ในกระเป๋าก็ได้นะคะ มีประสบการณ์จากในหนังสือเล่มนี้ที่คุณหมอเขียนถึงว่ามีน้องโอ๊ตเป็นหนุ่มน้อยอายุ 15 ก็คือว่า มีคือ พวกเด็กวัยรุ่นเนาะก็จะอยู่ในอารมณ์ประมาณว่าสับสนกับตัวเองยังไม่พอร่างกายเปลี่ยนแปลง แล้วยังต้องมาเรียนเพื่อจะสะสมคะแนนเพื่อไปเอ็นทานยังไม่พอตอนนั้นยังมี in love รักสาวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราแบบ รู้สึกค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายในชีวิตตอนเด็กๆอ่ะ มาดามไม่รู้จักพวกพลังของหินมาก่อนเนาะก็ค่อนข้างที่จะ ถามว่าสับสนวุ่นวายไหม ก็คงจะสับสนอยู่เพราะเป็นพวกขี้โมโห <laughs> ขี้หงุดหงิดอะไรก็บอกว่าโอ๊ยแม่ไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ของน้องโอ๊ตเนี่ยเห็นว่าลูกมีความสับสนวุ่นวายในชีวิตนิดนึงนะคะนู่นนี่นั่นการเรียนก็ตกหลงรักสาวสาวก็สะบั้นหันรักอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอะ เดี๋ยว ความจริงแล้วอะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นปฏิกิริยาของเด็กวัยรุ่นทั่วไปซึ่งถามว่าครอบครัวนี้เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจลูกเขาก็เลย อยากจะทำให้ลูกสบายดีในทุกๆอย่างในทุกๆทางนะคะลูกจะคุยกับสาวมีบิลค่าโทรศัพท์มาแม่ก็ยอมรับได้แต่ถามว่ามีบ่นไหมก็มีบ่นซึ่งมันมีผลให้ลูกตรงที่ว่า ลูกก็จะเสียโฟกัสในการเรียนอาจจะเรียนตกลงอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เลยตัดสินใจเอางี้ก็แล้วกัน แม่ให้ลูกใส่เทอร์คอยซ์ไปโรงเรียนก็แล้วกันจี้เทอร์คอยซ์ใส่สร้อยเงินแล้วก็มีจี้เทอร์คอยซ์ให้ลูกใส่ไปโรงเรียนหลังจากนั้นรู้สึกว่าน้องโอ๊ตค่อนข้างที่จะสงบ ลงมากยิ่งขึ้นเข้าใจการเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ผลการเรียนก็ดีขึ้นมาดามเชื่อว่าการที่คุณแม่ใส่ใจเอาสร้อยให้ลูกสวมเนี่ย มันมีพลังความรักของคุณแม่อยู่ในนั้นมันมีพลังของ ใช้คำว่าพุทธคุณมันไม่ พุทธคุณก็ได้แต่ว่าเป็นแม่ก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกเนาะก็ถือว่าเป็นพุทธคุณของแม่ที่คอยคุ้มครองดูแลรักษาลูกเวลาลูกเห็นเทอร์คอยซ์ก็จะแบบ มันสีฟ้าเย็นๆตาก็นึกถึงความรักความเมตตาของแม่ที่ว่าสาเหตุว่าเฮ้ยทำไมแม่ถึงได้เอาสร้อยนี้ให้ฉันใส่อะไรประมาณนี้ลูกก็สงบลงได้นะคะผลปรากฏว่าหลังจากที่ใช้เทอร์คอยซ์ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ปลายปีคะแนนของน้องโอ๊ตก็ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ พ่อแม่ลูกก็เข้าใจกันแล้วก็ ลูกก็เข้าใจอาการของการที่ว่า มีความรักมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจอารมณ์ของเด็กวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นจากการที่สวมใส่เทอร์คอยซ์มาดามเชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารู้สึกเหมือนว่าครอบครัวเนี้ย พ่อแม่ลูกเขาใส่ใจดูแลกันอย่างแท้จริง ก็คือว่าเฮ้ยลูกมีแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นนะกับชีวิตแม่ก็อ่ะลองไปคุยกับคุณหมอซิว่าเฮ้ยลูกฉันเป็นแบบนี้ค่ะฉันต้องแก้ปัญหาอะไรยังไงดีกับลูกฉันอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมาดามเชื่อว่าอันนั้นแหละมันเลยส่งผลให้ เทอร์คอยซ์อ่ะมันเลยดีๆกับ ส่งผล ได้ดีกับลูกนะคะกับน้องโอ๊ต ทุบๆนี่วัดใจเลยอะ <laughs> ใช่เธอเมื่อคืนเปิดไพ่ให้ลูกค้าถึงตี 1โอ้ยเลยตื่นสาย ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ ทำกุศลเนาะน้องชนะเพราะว่าการที่คนเราที่เขาจะมาดูดวงกับเราเนี่ย เพราะว่าเขาจะต้องมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจแน่ๆเลยไม่งั้นเขาไม่หาคนที่จะมา พูดคุยแล้วก็มาชี้ทางให้เขาเนาะ ให้คิดไปเลยว่าฉันกำลังทำบุญทำกุศลคือสะสมบุญบารมีของฉันอยู่ให้คิดแบบนี้เลยสะสมบุญบารมีทางด้านการเปิดไพ่สะสมบุญบารมีทางด้านการเมตตาผู้คน อารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็อยู่ในความเมตตามุทิตาอุเบกขา <laughs> พอเรื่องของเขาแล้วมันอาจจะเป็นปัญหาแล้วก็ คือจบก็จบไม่มาคิดต่ออะไรประมาณนี้นะคะไม่แบบคือเราบอกเขาไปแล้วแล้วก็ให้เขาเอาไปทำต่อของเขาเองอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ถามว่าแกทำได้ไหมอะมาดามเวลาที่บอกว่ามีคนมาขอคำปรึกษาแก บางครั้งอะมันก็อินอยู่ในโหมดซึ่งที่เรียกว่า เฮ้ยแล้วเขาจะยังไงต่อนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันในชีวิตเหมือนกันนะคะ ถามว่าแกทรงอารมณ์ที่แบบ แฮปปี้มีความสุขได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนตลอดปีตลอดชาติเหรอโอ๊ยแกถ้าฉันได้อย่างนั้นนะฉันไปคงไปไหนๆแล้วเมื่อวานนี้เองค่ะก็ประสบการณ์ของตัวเองเลยคือ รู้สึกไม่ค่อยจะแฮปปี้อ่ะ แบบ หงุดหงิดหงุดหงิดอะไรเงี้ยเหมือนไม่ได้ดั่งใจ ก็ดูหนังเลยค่ะ ดูตอนแรกฟังแม่ใหญ่ปินนะคะแม่ใหญ่ปินพูดถึงเรื่องหนัง เรื่อง race ในการที่มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักแข่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเลยไม่ฟังต่อกูดูเลยละกัน <laughs> ก็ดูแล้วก็เฮ้ยมาคิดได้ว่าคนเราอ่ะกว่ามันจะไปถึงจุดยิ่งใหญ่ในชีวิตได้อ่ะมันก็ก้าวกับเล็กๆไม่ว่ามันไม่ใช่ว่าก้าวหนึ่งของแกแล้วอ่ะมันจะไปถึงจุดที่แกต้องการได้เลยอะไรประมาณเนี้ยมันต้องสะสมบุญบารมีไปก่อนมันจะต้องตักน้ำให้เต็มอะไรแบบนี้มันก็สามารถที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นถามว่าเข้ามานิดนึงอะไรประมาณเนี้ยแล้วหลังจากนั้นถามว่าดูแล้วทำอะไรต่อไปฉันก็ปักผ้าไปจ้าแล้วฉันก็ดูหนังอีก 2-3 เรื่องอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอเราดูแล้วเราก็ถามจิตของเราเองอะว่าเฮ้ยแกดูแล้วแกอินไหมแกดูเพื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ยมันก็ถามตัวเองขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคือคุณคะเวลาที่คุณดูหนังอะไรสักเรื่องเนี่ยคุณก็คืออาจจะมีเราก็อาจจะอินก็ได้แต่เราพอเราอินแล้วอะเราต้องกลับมาถามเราอีกนิดนึงว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นหนังไหมวะอะไรประมาณเนี้ยอย่าอินมากเหมือนเมื่อวานนี้ดูหนังของพี่เคนฉันอยากดูฉันไม่รู้ว่าฉันเห็นโฆษณาว่ามีหนังของพี่เคนเรื่องอะไรนะ Heartbeat ฉันก็เลยดูแต่ว่าก็ดูแบบข้ามๆอะค่ะไม่ได้อินมากนักคืออินตอนไหนอินตอนที่พี่เคนยิ้มอินตอนที่ว่าอะไรนะคะแล้วก็แบบว่าแล้วเราก็มีความรู้สึกหมั่นไส้นางเอกอะไรอย่างนี้เราก็จะว่าหนัง Jammaree ไม่ต้องอินขนาดนั้นแล้วก็บอกว่าแล้วมีอย่างนี้เลยนะถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่พี่เคนนะกูไปแล้ว <laughs> คือขอดูพี่เคนนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบดูเสร็จนะเธอแล้วฉันก็ยังอวยพรเขาด้วยนะฉันว่าขอขอบคุณหนังเรื่องนี้ขอขอบคุณพี่เคนแล้วก็ขอให้พี่เคนมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขฉันอวยพรเขาไปถึงขนาดนี้เลยนะเธอเพราะว่าอะไรวันก่อนฉันคุยกันกับเพื่อนรุ่นพี่ที่เขาปฏิบัติธรรมมานานแล้วเขาก็อารมณ์ประมาณว่าอะไรนะเขาปฏิบัติธรรมมานานแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันเคยดูหนังพระพุทธเจ้านะเธอแล้วคราวเนี้ยฉันก็แบบอุ้ยชอบพระเอกคนที่เขาเล่นเป็นพระพุทธเจ้าแต่พอเขาแบบแต่งงานน่ะเธอฉันก็แบบก็แบบลืมๆไปแล้วก็แบบไม่อยากดูต่อมันเหมือนกับว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นกรรมละเอียดในการที่เราอะไปดู ดาราอะไรพวกนี้แล้วเราก็บางทีเราอินกับเขามากเกินไปเราก็จะไปอิจฉาแฟนเขาหรืออะไรเงี้ยมันเลยทำให้มาดามคิดได้ว่าเฮ้ยตอนที่แบรดพิตต์อ่ะ เป็นแฟนกับเจนนิเฟอร์อลิสตันอ่ะฉันก็ไปอิจฉาริษยาเขาฉันก็แบบ นู่นนี่นั่นอ๋อฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม การที่ พวกดาราเขาอยู่กันได้ไม่นานมากนักเพราะว่ามันมีแรงจากคนทั่วโลกอ่ะส่งไปหาเขาอ่ะ คืออารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยอยากจะเป็นผู้หญิงคนนั้นของผู้ชายคนนี้แล้ว มันเลยทำให้ส่งผลไปให้ชีวิตครอบครัวของเขามันแตกแยกคุณดูสิ ยกตัวอย่างเลยว่า แบรดพิตต์มีแฟนมากี่คนกี่คนก็เลิกอ่ะ อย่างเช่นก่อนหน้าเจนนิเฟอร์อลิสตันก็มีอีกหลายคนน่ะแต่ว่าพอมาถึงเจนนิเฟอร์อลิสตันอยู่กันมาตั้งหลายปีแล้วก็แบบ แรงกดดันจากทั่วโลกเนาะคืออารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยเจนนิเฟอร์ไม่ดีนู่นนี่นั่นก็เลิกกันไปพอต่อมาก็มาอยู่กับ แองเจลิน่าโจลี่คนทั่วโลกก็อิจฉาเธอฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันว่าฉันเคยแบบว่า แองเจลิน่าโจลี่ฉันเคยชอบหล่อนนะแต่พอหล่อนมาเป็นแฟนกับแบรดพิตต์แล้วฉันไม่ happy กับหล่อนอะไรเงี้ยคือ มันเป็นความ คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ มันโคตรละเอียดเลยในเรื่องของกรรมในเรื่องของจิตที่เราส่งออกไปหาผู้คนถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลเราไปครึ่งค่อนโลกแต่ว่าอันเนี้ยพอมันจิตมวลรวมมากยิ่งขึ้นอันนี้แบบมันมีผลเลยอะ เขาอาจจะรักกันอย่างแท้จริงเป็นคู่ที่เป็นอย่างแท้จริงเลยอะแต่ว่าสู้แรงของคนทั่วโลกไม่ได้อะเลยทำให้ จะต้องแยกจากกันแต่อันนี้ต้องมาดูอีกทีนึงว่าตอนนี้ก็แบบโอ๊ยเข้าใจแล้วแบบขอโทษขออภัยขออโหสิกรรมเลยอะที่เราอะไปอิจฉาริษยาอยากจะเป็น <laughs> เมียแบรดพิตต์ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นการพูด เขาเรียกว่าอะไรวะเพ้อเจ้อไหม มันก็อยู่ใน ศีลห้าเหมือนกันนะคะคือบางทีที่เราทำอะไรในแต่ละอย่างแต่ละวันอะ มันจะต้องมาดูอย่างละเอียดอย่างแท้จริงด้วยว่าเฮ้ยมันส่งผลอะไรกับใครมันส่งผล อะไรไหมอย่างเช่นการที่มีศีลห้าแล้วยังไม่พอคนที่จะ เป็นพระโสดาบันได้เนี่ย นอกจากที่รักนับถือพระพุทธเจ้าถือศีลห้า อย่างแบบ แน่วแน่แล้วอ่ะจะต้องมีกรรมบท10อีกกรรมบท10คืออะไรกรรมบท10คือ ละเอียดยิ่งกว่าศีลห้าโดยแบ่งเป็นกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3คือทั้งกายวาจาใจจากศีลห้า เอามาแตกกระจายอย่างเช่นมี10ข้อนะคะกรรมบทมีกรรมจากการฆ่าสัตว์ปาณาติปาตาอันนั้นมาจากศีลห้าเนาะแล้วก็กรรมจากการลักทรัพย์อทินนาทานา แล้วก็การประพฤติผิดในกามก็คือศีลข้อ3กาเมถามว่ากาเม ในข้อที่ว่าเราไปแอบชอบ คนที่เขามีลูกมีเมียอยู่แล้วอย่างเช่นไปชอบพี่เคนไปชอบแบทพิตอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นหนึ่งคือ มันแอบชอบอะมันเป็นทางใจอะ อะไรประมาณนี้ซึ่งมันละเอียดแบบเล็กๆเล็กๆลงไปอีกแล้วก็การพูดมุสาการโกหกในข้อ4นะคะแล้วก็การพูดข้อ5การพูดส่อเสียดทำให้คนแตกความสามัคคีทำให้คนเกลียดกันทำให้คนโกรธกันอันนี้มันก็ยังอยู่ในศีลของข้อที่ว่ามุสาด้วยนะคะมันอยู่ในนั้นก็คือว่ากรรมบท10เนี่ยเขาจะแตกย่อยออกมา ข้อ6คือการพูดเพ้อเจ้อพูดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ข้อ7เป็นการพูดคำด่าคำพูดว่าอุ้ยคือ พูดคำด่าคำอะค่ะ นึกตัวอย่างก็นึกไม่ออกแล้วอะไรประมาณเนี้ย คือไม่อยากจะนึก <laughs> ขออนุญาตกินน้ำด้วยนะคะแล้วก็ ข้อ8คือความโลภอยากได้ของคนอื่นจนให้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและอยากได้ในสิ่งที่ไม่สมควรข้อ9คือความโกรธ อันเนี้ยข้อ9เนี่ยเราอาจจะมีกันบ่อยเราจะต้องระวังสำรวมจิตใจของเราและความหลงความหลงเนี่ยมาได้ง่ายมากๆเห็นความ มีความเห็นผิดมีเป็นมิจฉาทิฏฐิว่าเฮ้ยอันนี้แหละสิ่งที่ฉันยึดถือยึดมั่นยึดครอง มานี่แหละมันเป็นของฉันมันแบบ ใช้คำว่า อีความหลงมันเป็นตัวซึ่งละเอียดมากๆมันทำให้เราแบบยึดติด มันไปได้ง่ายอะค่ะอันนี้มันละเอียดเนาะก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูจิตดูใจของเราไปแล้วก็สุดท้ายเลยเราจะต้องยึดมั่นเชื่อถือในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าท่านเป็นทางของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย พูดจะมากมาย เด็กจะเชื่อมจิตกับหินได้ง่ายเย็นนี้พบกันที่พารากอนทำสมาธิต่อไปและเข้าใจจ้าคุณน้องว่าเพื่ออะไรสวัสดีจ้าชาชมจันทร์สวัสดีนะจ้าน้องชนะ ฮ่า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  ทุกคนก็พอมาดามเริ่มจะพูดธรรมะเริ่มแบบเอ๊ะ ก็อันนี้เล่าให้กันฟังเนาะทุกคนเลยเงียบเลย เงียบนี่เข้าใจหรือว่าเงียบนี่แบบว่างง ช่วยบอกมาหน่อยนะคะ บางที เมื่อก่อนเนี่ยนะ ถามว่าเอาง่ายๆที่หลวงพี่ภัสกรเคยสอนนะคะ เรื่องพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้ารักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลมีหิริโอตตัปปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์สาเทโวเข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายขอเทวดาทั้งหลายจงปกปักรักษาข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเป็นสัมมาทิฏฐิได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงานค้าขายดิบดีมีกำไรในการค้าขายเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันทันใด เร็วพลันเทอญสาธุอมเพียง สาธุ ก็ การที่เราถือศีลห้าเนี่ยอย่างน้อยๆเลยอ่ะ มันทำให้เราอ่ะมีอารมณ์ของความเป็นเทวดามาแล้วครึ่งทาง ลอง มาดามเชื่อว่าเฮ้ยเวลาที่เราไม่โกรธไม่เกลียดไม่ ว่าผู้อื่นหรือว่าไม่ขโมยหรือว่าไม่ฆ่าอะไรอ่ะ เราจะมีความแช่มชื่นอยู่ในจิตของเรามีความสุข เล็กๆอยู่ในจิตของเราอะค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะลองเอาไปสังเกตตัวเองดูว่าเฮ้ยแต่ละวันเวลาที่ <laughs> เราอะ สำรวจจิตสำรวจใจของตัวเองแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ตอนนี้ฉันมีความสุขไหมตอนนี้ฉันอินกับเรื่องอะไรมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าฉันหลงทางไหม ถ้าเกิดว่า คุณคิดได้ในแต่ละวันอะไรแบบนั้นอะ ลองสำรวจจิตสำรวจใจเนาะบางทีมันอาจจะได้อะไรดีๆในสิ่งนั้นนะคะมันจะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มเหมือนกับวันนี้เราเรียนวันนี้ เมื่อก่อนนี้เราเรียนอนุบาลต่อมาอีกปีหนึ่งเราเรียนป.1 ป.2 เหมือนเรื่องนี้ก็เหมือนกันพอเราเริ่มรู้ตัวมากยิ่งขึ้นเราสั่งสมประสบการณ์มากยิ่งขึ้นเราจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะลองไปสังเกตตัวเองดูนะคะอาจจะเขียนออกมาก็ได้ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันรู้ตัวเรื่องนี้เรื่องนี้นะ แล้วอีกสักปีหนึ่งกลับมาดูเฮ้ย เนี่ยเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องปกติของฉันแล้วเรื่องนี้ฉันเห็น ฉันคิดเห็นทำชอบมาได้ถูกทางอะไรประมาณนี้ลองไปสำรวจตัวเองดูนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาฟังตอนนี้และเข้ามาฟังย้อนหลังแล้วก็สำหรับคนที่แชร์ออกไปกราบขอบพระคุณค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ